วันนี้ได้พระสมเด็จพิมพ์จัมโบ้นะครับ ของกรุวัดกลางคลองข่อยนะครับ ได้มาสององค์นะครับเดี๋ยวจะทำการล้างดูนะครับว่า เนื้อข้างในจะเป็นลักษณะไหนนะครับ นะฮะ อันนี้ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะทำการแช่ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการล้างดูอีกทีนะครับ ว่าเนื้อในจะเป็นยังไงนะครับ แช่ไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้ก็ล้างได้เพียงเท่านี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวดูน้ำนะครับน้ำที่ล้างนะครับ สีคล้ำเลยนะครับ นะฮะ อันนี้ เดี๋ยวแช่สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวจะเอาแปรงนะครับ แปรงปัดอีกทีนะครับ นะฮะ ก็ได้ประมาณเท่านี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยว แปรงปัดอีกทีแล้วก็ซับให้แห้งแล้วก็ผึ่งเอาไว้นะครับเดี๋ยวเรามาดูทีนะครับว่าเนื้อในจะเป็นยังไงกันนะครับ นะอันนี้เป็น สมเด็จพิมพ์จัมโบ้นะครับ กรุวัดกลางคลองข่อยที่จังหวัด ราชบุรีนะครับนะอำเภอโพธารามนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาดูทีนะครับ อันนี้พระ ที่ผ่านการล้างไว้แล้วนะครับเมื่อวานนะครับ นะฮะ ขนาดพระก็จะ ข้างบนนะครับกว้างประมาณเกือบสี่เซนนะครับประมาณ สามจุดแปด นะครับ ความสูงก็ประมาณเกือบหกเซนนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างอยู่ประมาณ สี่เซนได้น่าจะได้ครับด้านล่างอยู่ประมาณสี่เซนน่าจะได้นะครับ นะฮะ ความหนาของพระนะครับ เกือบเซนนะครับความหนาของพระนะครับ นะฮะเกือบหนึ่งเซนนะครับ นะ อันนี้ก็ มี ลักหลุดล่อนนะครับไปตามกาลเวลานะครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นด้านหลังนะครับ ก็คิดว่าด้านหลังก็น่าจะมีการวางทับวางซ้อนกันนะครับนะฮะ อาจจะมีการวางทับวางซ้อนกันลักษณะแบบนี้นะครับ นะฮะ เนื้อพระนี่แกร่งนะครับ เนื้อพระนี่แกร่งมากเลยนะครับนะฮะ องค์นี้ก็เช่นกันนะครับ นะฮะ อันนี้ผิวองค์พระนี่เป็นเหมือนผิวปะการังเลยนะครับนะแสดงว่า องค์นี้น่าจะ อยู่ครับก็คือจะมี มีน้ำอยู่นะครับนะอยู่ในน้ำนะครับ อาจจะอยู่ในดินที่เปียกแฉะนะครับนะฮะ อยู่ในกรุก็มีน้ำขังมีอะไรนะครับลักษณะ แต่ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็น่าเป็นการวางทับวางซ้อนกันนะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ องค์นี้จะบางอยู่นิดนึงนะครับอองค์นี้จะบางอยู่ นะฮะ แต่เนื้อผ้าก็เช่นกันนะครับ ผิวก็เป็นพวกผิวเหมือนผิวปะการังนะครับ นะฮะ ก็มีคราบลัก มีทองคำเปลวปิดอยู่นะครับ นะฮะ เนื้อแกร่งเช่นกันนะครับสององค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ เนื้อแกร่งเช่นกันนะครับ นะฮะ ก็ ดูแล้วความ คลาสสิกดีครับนะฮะพระกุเป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับนะฮะ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็หาเก็บสะสมกันได้นะครับ นะฮะ โอเคนะครับสวัสดีครับ